สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 รอบชิงชนะเลิศฟอร์ตูน่าดุยเซดอฟพ่ายกับทางด้านโบคุมใน 90 นาทีไป 0-3 รวมผล 2 นัดนะครับ ทั้งคู่เสมอกันไป 3-3 ต้องตัดสินด้วยการนะครับต่อเวลาพิเศษออกไปอีกนะครับ ก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ ต้องตัดสินด้วยการดูที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านโบคุมครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะฟอร์ตูน่าดริเซดอฟไป 6-5 โดยทางด้านของโบคุมนั้นได้ 3 ประตูครับ จากทางด้านของฟิลิปฮอฟมันนาทีที่ 18 นาทีที่ 66 และอีกลูกจากจุดโทษของเควินสตูเกอร์นาทีที่ 70 จบเกมคู่นี้นะครับฟอร์ตูน่าดริเซดอฟพ่ายกับทางด้านโบคุมไป 0-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจซาอุดิลีกนัดสุดท้าย อันอาลีชนะอันไฟฮา 1-0 อันเวดาพ่ายอันฮิราตไป 1-2 ดามักเสมออันลาเฮดไป 1-1 อันคาลีดพ่ายอันลียาดไป 1-2 อันตาอีพ่ายอันอาดูดไป 0-2 อันซาบาบชนะอันฟาเต 3-2 อันฮาเฮมนะครับชนะอับฮาไป 2-1 อันตาวอนชนะอันเอติฟาสไป 1-0 และอันนัสเซอร์ชนะอันฮิลาดขอประทานนะครับอันอิติฮัดนะครับไป 4-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนนอร์ทโคปิงพ่ายวานาโมไป 0-4 AIK โซนาชนะ IFK โกเตนบอก 5-2 ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ VPS ชนะอินเตอร์ตูคูไป 3-1 และลาติพ่าย SJK ไป 0-4 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกัวเตมาลาเสมอนิการากัวไป 1-1 โดยทางด้านกัวเตมาลานั้นได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของลูบิโอลูบินนาทีที่ 11 ส่วนทางด้านของนิการากัวนั้นได้ 1 ประตูจากลูกที่จุดโทษ นาทีที่ 61 จากการทำประตูของฮาโลเมดินาจบเกมคู่นี้นะครับกัวเตมาลาเสมอนิการากัวไป 1-1 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอล ยู-17 ชิงแชมป์ยุโรป สวีเดน U17 พ่ายอิตาลี U17 1-2 โปแลนด์ U17 ชนะสโลวาเกีย U17 4-0 อังกฤษ U17 ชนะสเปน U17 3-1 และโปรตุเกส U17 พ่ายฝรั่งเศส U17 1-2 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ